มีชื่อว่า Katsute Kami Datta Kemono-tachi ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกดัดแปลงมาจากผลงานหนังสือการ์ตูนของคุณเมบีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ออกมาแล้วทั้งหมด 9 เล่มนะครับ แต่ยังไม่จบนะเนื้อหา ในเรื่องย่อนะครับ ก็สงครามเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมายังบนโลกนี้นานมากนะครับ จนมีทหารหน่วยหนึ่งนะครับที่จะหยุดสงครามครั้งนี้ได้นะครับเลยใช้สารกระตุ้นหรือว่าสิ่งต้องห้ามนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนร่างกายของมนุษย์นะครับให้กลายเป็นอสุรกาย โดยมีพละกำลังและก็ความสามารถที่มากขึ้นนะครับ ดุดังพระเจ้า ในช่วงระหว่างสงครามครั้งนั้นนะครับ พวกเขาเนี่ยก็ถูกเรียกว่าวีรบุรุษนะครับ เมื่อสงครามระหว่างประเทศยุติลง รูปร่างของหน่วยทหารหน่วยนี้นะครับก็มีความแตกต่างจากคนอื่นๆทั่วไปนะครับ ว่าตอนช่วงสงครามเนี่ยมีการใช้ร่างกายที่มากเกินจำเป็นนะครับผมในการต่อสู้ทำให้คนธรรมดาเนี่ยทั่วๆไปนะครับก็รังเกียจนะครับจนทหารหน่วยนี้นะครับไม่มีที่ไปนะครับเลยถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็เป็นอดีตหัวหน้าหน่วยนะครับก็เลยต้องออกตามล่าสังหารเพื่อนๆนะครับที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานะครับที่จิตใจเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหลือศูนย์ไปแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ดราม่านะครับแล้วก็อาจจะออกแนว dark ๆหน่อยนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วก็สนุกนะครับผมแล้วก็แอนิเมชันภาพสวยด้วยอีกต่างหาก